เมื่อมาสคอตซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นโดนดราม่าว่าเบิ่มเบิ่มนะคือรือนะขอบคุณเนื้อหาจากเพจมิคานี่ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีผู้ใช้ชาวเอ็กท่านหนึ่งของญี่ปุ่น ได้พิมพ์ประโยคเด็ดจนทำให้โซเชียลลุกเป็นไฟว่า คือน่าขยะแขยงมาก คือเนี้ยคือมาสคอตประจำห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยบอกได้เลยว่ารับไม่ได้สุดๆเลยอะอยากให้ทัวร์ลงมาก และก็ให้หายไปสักที โลกแตกได้ปะ เอ่อ อันหลังผมเติมเองนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะไปไหนไกลเนี่ย เราก็มาเปิดรายการใหม่ของเราก่อนเลยนะครับ นี่คือรายการดราม่าอะไรวะ ช่วงที่เราจะมานั่งอ่านดราม่ารำลึกดราม่า หาได้อ่านเพลินๆแบบเป็นกลาง แต่เอ็นซ้ายเอ็นขวานิดหน่อยนะ สำหรับใครที่ดูแล้ว แล้วมือยังว่างอยู่ ก็สามารถเอานิ้วของคุณเนี่ยไปแปะปุ่มไลค์ให้ผมคนละหนึ่งครั้งได้นะครับ แต่อย่าเอาครั้งที่สองนะ เกรงใจ แต่ถ้ามีทุนหน่อยก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ ในราคาเพียง ยี่สิบ บาท คุณจะได้ดูคอนเทนต์ก่อนใครหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้ามีทุนสูงขึ้นมาอีก ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือ Tip Me ได้นะครับ เพื่อเสริมสร้างบารมีของคุณ อ่ะ เรามากันต่อ มันดราม่าอะไรกัน ทำไมถึงโพสต์โซเชียลเรียกแขกขนาดนี้ น้องคนนี้คือใครกัน เรามาดูกันดีกว่าครับ มัสคอตตัวนี้กับความเป็นตัวการ์ตูนลายเส้นยุค เก้าสิบ พร้อมหน้าอกหน้าใจที่เบิ่มเบิ่มนะคือลือนะอาจจะไปสะกิดต่อมหรือเตะตาใครบางคน แต่ที่มาของมัสคอตตัวนี้ไม่ธรรมดา เพราะน้องคนนี้อยู่คู่กับห้างนี้มาร่วมกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว นี่คือห้างซูเปอร์มาร์เก็ตโรเจอร์ ห้างประจำจังหวัดไซตามะในประเทศญี่ปุ่น เหล่าผู้คนชาวไซตามะมักจะมาที่ห้างนี้ เรียกได้ว่าห้างนี้เป็นส่วนหนึ่งของคนที่นี่เลยก็ว่าได้ ด้วยความที่มันเก่าแก่ เก่าขนาดที่ว่าผมยังไม่เกิดอ่ะ และจุดเด่นของห้างนี้เลยก็คือ ราคาสินค้าที่เป็นมิตร มีถูกมาก ไปยันแพงชิบหาย แต่ก็ยังถูกอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประจำจังหวัด หรือเบนโตะที่ถูกขนาดนามว่า สองร้อย เยนก็ซื้อได้ สองร้อย เยนก็เท่ากับ สี่สิบห้า บาทของไทยนี่แหละครับ แต่ด้วยค่าครองชีพที่สูงกว่าไทยมาก สองร้อย เยนถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากนะครับสำหรับคนญี่ปุ่น ซึ่งราเมงข้างทางก็เฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อย เยน ยัน หนึ่งพัน เยนถ้าอยู่ในห้างนะครับ แต่จุดเด่นอีกอย่างเลยก็คือ นี่ มัสคอตตาโตเบิ่มเบิ่มคือลือ ลายเส้นที่ยังกระหลุดมาจากยุค เก้าสิบ น้องมีชื่อว่าโรจิยามิ ที่ถูกออกแบบโดยพนักงานพาร์ทไทม์ของห้างโรเจอร์ และด้วยการออกแบบที่ถูกใจวัยรุ่น และก็ถูกใจเด็กหนวดด้วย น้องจึงได้รับบทบาทในการประชาสัมพันธ์สินค้าต่างๆ และเปลี่ยนชุดให้ตรงกับเทศกาล อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นโฆษณาร้านขายอุปกรณ์กลางแจ้ง ที่จะใช้น้องเป็นพนักงานขายเตาปิ้งบาร์บีคิว และน้องก็จะมาคู่กับกลุ่มแมวน่ารัก เช่นโปสเตอร์ขายผ้าเช็ดตัวที่ใช้ให้น้องนั้นมาเช็ดหน้าแบบน่ารัก พร้อมกับน้องแมวหลายๆตัว นมหาย และหลายๆรูปที่ผมเอามาแสดงก็จะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเทศกาลไหนก็จะขาดน้องไปไม่ได้ ขนาดรถตู้ทึบขนสินค้ายังต้องมีน้องเลย แล้วทำไมถึงเป็นดราม่าเพราะตัวละครมันเบิ่มเกินไปงั้นเหรอ เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการห้างเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงและเด็กๆแปลกใจมากที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้สึกละอายใจเลยที่แสดงทัศนคติต่อเพศหญิงอย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้ นี่มันคือการดูหมิ่นชัดๆ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตกลายเป็นที่สำหรับผู้หญิงและเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่กันเหรอ ถ้าคุณบอกว่านี่มันอาจจะไม่เหมาะสมในที่สาธารณะหรือเปล่าใช่ฉันก็ว่างั้นแต่ถ้าจะบอกว่ามันน่าขยะแขยงขนาดนั้นเลยเหรอฉันว่าใช่ ว่าแต่ไอ้ตัวละครที่อยากกระหลุดมาจากการ์ตูนเซเนนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับห้างนี้งั้นเหรอ
รู้สึกอึดอัดมากและไม่ชอบใจมากเลยอะซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นสถานที่ที่ชัดเจนมากเลยนะว่ากลุ่มเป้าหมายหลักคือใครนั่นก็คือแม่บ้านและครอบครัวถึงแม้ห้างเนี้ยจะมีสินค้าที่หลากหลายราคาจับต้องได้ มีที่จอดรถสะดวก แต่เพราะว่ามีตัวละครแบบนี้แหละก็ทำให้แบบว่าอยากจะหลีกเลี่ยงไปร้านอื่นน่ะ คือไม่ว่าร้านน่ะจะพยายามพัฒนาบริการหรือคุณภาพมากแค่ไหนอ่ะการเลือกใช้ตัวละครแบบนี้มันทำลายทั้งภาพลักษณ์ทั้งหมดเลยนะ คือแบบ รูปร่างของตัวละครอ่ะอาจจะดูไม่สบายตานะแต่สิ่งที่น่าขยะแขยงมากเลยก็คือใบหน้าและก็ทรงผมนี่แหละชวนให้รู้สึกแบบว่าไม่เหมาะสมอ่ะที่จะอยู่ในที่สาธารณะแบบนี้ เดี๋ยวนะเจ๊ รูปร่างเนี่ยผมไม่เถียงหรอก แต่ไอ้ใบหน้าและทรงผมนี่คืออะไรวะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับห้างโรเจอร์เนี่ย ที่กลุ่มลูกค้าแปลกๆอาจจะลดน้อยลงไปเองนะเนี่ย เออยังไงก็เหอะนะครับ คนที่ออกมาไวๆก็ดูเหมือนว่าจะไม่เคยใช้บริการร้านนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> คือในเมื่อซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นของคนจังหวัดไซตามะแล้วเนี่ยสำหรับคนนอก ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามายุ่งหรอก
อืมรู้สึกว่าคนเนี้ยคอมเมนต์แบบเป็นกลางมากเลยนะครับเนี่ย
คือผมไปลองค้นความมาแล้วพบว่าตัวละครเนี่ยถูกยื่นจดทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วกล่าวคือ ไอ้ตัวละครตัวเนี่ยมีมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหกปี
การที่ยังคงถูกใช้งานเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จึงอาจตีความได้ว่า สังคมยอมรับได้หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถทนได้โดยไม่ถึงขั้นต้องพูดถึงมันเราเรียกสิ่งนี้ว่า มันยังอยู่ในขอบเขตที่สามารถยอมรับได้ เออฉันเกิดที่ไซตามะนะคะขอบอกเลยว่าน้องคนนี้อยู่มามากกว่ายี่สิบปีแล้วค่ะ
คือแค่ตัวเองไม่ชอบก็อย่าให้สังคมประณามไอ้สิ่งเนี่ยมันคือพฤติกรรมที่คนเลิกไปแล้วตั้งแต่สมัยประถมแล้วไม่ใช่เหรอ สิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดเลยก็คือ มันไม่ใช่ตัวเป้าหมายในการวิจารณ์ แต่มันคือพฤติกรรมที่รุนแรง และแฝงไปด้วยอคติของคนโพสต์ต่างหากล่ะ
ถือว่าตอนเนี้ยทั้งสองฝ่ายกำลังดีเบตกันอย่างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว แต่ในขณะที่ชาวเน็ตนั้นกำลังตบตีกันอย่างเมามัน แต่คนที่ก่อประเด็นขึ้นมากลับนิ่งเฉย แทบจะไม่ได้ active อะไรเลยกับดราม่าของตัวเองที่ก่อขึ้นเลยสักนิด แบบเนี้ยมันน่าสงสัยมาก คนโพสต์ต้องการอะไรกันแน่ กับการโพสต์ครั้งนี้ ชาวเน็ตจะได้แคปรูปนี้ไปลงในเว็บบอร์ด เออคล้ายๆพันทิปบ้านเรานะครับ แล้วมีเหรอที่นักสืบโซเชียลจะพลาด และก็พบเลยว่าในช่วงที่กำลังเป็นกระแสดราม่าเจ้าของโพสต์นั้นได้มีการ reply โพสต์ของตัวเอง และปักตะกร้าเอาไว้ก่อนที่จะลบไป ชาวเน็ตจึงสรุปได้ดังนี้ ตัวโพสต์อาจมีลักษณะเป็นการใช้ภาพตัวการ์ตูนเพื่อกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้ง และสร้างรายได้จากกระแสดราม่าซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่อาจไม่สุจริต หรือก็คือสร้างกระแสดราม่าเพื่อเอา engagement ก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการจับโป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการแถลงอะไรเพิ่มเติมจากทางเจ้าของทวิต ก็อย่าเพิ่งออกตัวอะไรมากนะครับ แต่ก็มีความเห็นที่น่าสนใจมากนะครับ จากทางเพจมิคันนี่ที่เขาไปเจอมา แต่ผมหาไม่เจอนะครับ
ถึงแม้ว่าน้องจะมีหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่ขนาดไหน แต่ก็ไม่เคยมีดีไซน์ที่โชว์โลกเลยสักนิดเลยนะ
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีจุดขายในด้านของความเซ็กซี่เลยนะครับ และส่วนมากก็มีแต่รูปน่ารักน่ารักทั้งนั้น ผู้คนที่อ่านถึงตรงเนี้ยคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวผมเนี่ยหลังจากเห็นรูปน้องแล้วจากการค้นหา ก็พบว่าน้องน่ารักมากจริงๆ และไม่ได้มีจุดขายในด้านเซ็กซี่อะไรมากมายขนาดนั้น ตัว standee ที่ทางเจ้าของทวิตน่ะไปเอามา ก็ไม่ได้มีการแสดงถึงความล่อแหลมอะไรเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เหรียญน่ะมีสองด้าน คนเรามีความเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมมองไหน คนในพื้นที่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะน้องคือมาสคอตประจำห้างที่อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้ว และการประชาสัมพันธ์ในแต่ละอย่างก็น่ารักทั้งนั้น และสามารถเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่ได้มากกว่า แต่หลายคนก็อาจจะมองในประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมา และมองลึกกว่าว่ามันส่งเสริมการให้ผู้หญิงนั้นเป็นเครื่องดึงดูดทางเพศ จากการทำให้ตัวละครนั้นมีเว้าโค้งของรูปร่างที่เกินความเป็นจริง และด้วยการที่น้องนั้นอยู่ในที่สาธารณะ สถานที่ที่แม่บ้านจะพาเด็กมาจับจ่ายใช้สอย อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยหลายๆคนก็จะมีความเห็นว่าคนที่เห็นด้วยกับเจ้าของทวิตเป็นคนนอกพื้นที่ อาจจะไม่เคยใช้บริการ หรือเห็นกับตาจริงๆ ใช้รูปเพียงไม่กี่รูปมาเป็นหัวข้อในการพูดถึง มันก็อาจจะดูไม่ยุติธรรมกับห้างเกินไปหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าคุณนั้นจะเห็นด้วยหรือโต้แย้ง สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือ ต้องตั้งสติและวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง แล้วค่อยเลือกข้าง ขอบคุณครับ สมัครสมาชิกได้นะครับ